สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์สกอร์ในครึ่งเวลาแรก 45 นาที ประจำวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 ก่อนอื่นก็ขอสรุปผลฟุตบอลของผมเมื่อคืนนะครับคู่ VIP ที่ให้ไว้คู่ระหว่าง Sporting Lisbon เยาวชนนะครับนะก็ผลปรากฏว่าครึ่งแรกยิงไป 3 เม็ดนะครับ ก็สายสกอร์สูงของเราก็ถือว่าทำกำไรกันไปจบเวลา 90 นาทีครับจบด้วยสกอร์ 4-4 นะครับนะ ก็ ใครสนใจนะครับที่อยาก เข้ากลุ่ม VIP ฟรีนะครับแล้วก็รับบทวิเคราะห์จากผมจากทีมงานเสือ 45 นาที ไม่ว่าจะเป็นเสือตูเสือโพดเสือมีภูเสือหนิง เสือเจ หรือเสือธนัทรวมทั้งตัว VIP ของแอดมินด้วยนะครับนะ ท่านเข้ามาในกลุ่มเนี่ยท่านจะได้อะไร กลับไปมากกว่าการลงทุนฟุตบอลแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูราคาน้ำดูราคาพูอะไรต่างๆนะครับนะสนใจอยากเข้ากลุ่ม VIP ให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้น แล้วบอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงนะครับ ท่านจะได้เข้า กลุ่ม VIP ฟรีทันทีวันนี้นะครับเมื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็จะพามาวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ VIP ของผมในวันนี้นะผมจะพาไปที่ฟุตบอลอิตาเลียนยูทลีกนัดที่ 10 คู่ระหว่างฟิออเรนติน่าเยาวชน พบกับอาตาลันตาเยาวชนนะครับไปดูตารางคะแนนทั้งสองทีมครับ เจ้าบ้านฟิออเรนติน่าเยาวชน ทีมอันดับ 13 แข่งทั้งหมด 9 นัด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 6 ยิงได้ 16 เสีย 16 เก็บได้ 9 คะแนนรั้งอันดับที่ 13 ของตาราง ส่วนผู้มาเยือนอย่างอาตาลันตาทีมอันดับ 8 แข่ง 9 นัด ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 16 เสีย 15 เก็บได้ 14 คะแนนนะครับอันดับก็ถือว่าไม่ได้ต่างกันมากครับดูจากคะแนนก็น่าจะสูสีกันเลยนะครับวันนี้ไปดู ฟอร์ม 6 นัดล่าสุดทั้ง 2 ทีม ฟิออเยาวชน แข่ง6นัดล่าสุดชนะ 2 เสมอ 0 แพ้ 4 ยิงได้ 11 เสีย 10 ยิงได้ 11 ก็คิดเฉลี่ยยิงนัดละ 1.83 ต่อเกม เสีย 10 เสียเฉลี่ย 1.66 ต่อเกมก็คือ ดูจากการยิงประตูเนี่ยก็ถือว่ามีฟอร์ม การยิงประตูที่ใช้ได้ แล้วก็มีเสียประตูด้วยนะน่าจะแลกกันมันเลยทีเดียววันนี้มาดูฟอร์มผู้มาเยือนอตาลันตา6นัดล่าสุดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 2 ยิงได้ 12 เสีย 10 นะครับ ยิงเฉลี่ย12ลูกก็ยิงคิดเฉลี่ย 2.00 ต่อเกม ส่วนเสียเฉลี่ย10เสีย10ลูกก็คิดเฉลี่ยเสีย 1.66 ต่อเกมนะครับคือเกมรับก็เสียเยอะเกมรุกก็ยิงเยอะนะครับฉะนั้นแล้วด้วยฟอร์มทั้ง2ทีมเนี่ยนะก็คือว่าสูสีกันนะครับนะ ไปดู ฟอร์มล่าสุดที่พบกัน แข่งกันเมื่อวันที่ 22 เดือน 1 2021 แข่งเมื่อวันที่ 22 มกราคมเดือนที่แล้วอตาลันตาเล่นในบ้านเปิดบ้านเอาชนะฟิออเยาวชน 3-1 ในเรทราคาปปและวันนี้ทั้ง2ทีมก็มาเจอกันในเรทราคาเดียวกันครับราคาปป ไปดูราคาพูแล้วก็ราคาแฮนดิแคป ไปดูราคาแฮนดิแคป นะครับจากเบส365ราคา แฮนดิแคปบอกว่านะครับเปิดออกมาที่ปปจ่ายน้ำ ให้กับฟิออ 1.95 จ่ายน้ำให้อตาลันตา 1.85 ราคาแฮนดิแคปปัจจุบันก็ยังอยู่ที่ปป แต่ปรับน้ำนะครับจ่ายให้กับฟิออ เพิ่มขึ้นเป็น 2.03 แล้วก็ปรับน้ำนะครับให้กับอตาลันตาลดลงเหลือ 1.78 ไปดูราคาพูนะครับราคาพูบอกว่านะครับราคาเปิดนะครับราคาพูบอกว่าถ้า ฟิออชนะจ่าย 3.00 ถ้าเสมอกันจ่าย 3.60 ถ้าอตาลันตา ชนะจ่าย 2.00 ราคาหลายปัจจุบันก็ยังคงนิ่งอยู่เป็นราคาที่นิ่งนะครับราคานิ่งไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับราคานิ่งแสดงว่าเจ้ามองแล้วว่า คือเป็นราคาที่เจ้ามั่นใจว่าคู่นี้นะครับนะ ด้วยเรทราคาปป แล้วจ่ายให้กับอตาลันตา ที่ 2.00 เป็นราคาปปที่เข้าตำราของแอดมินนะครับในหนังสือผู้เล่นคนที่ 12 ว่าจะเป็นราคาที่สามารถชนะราคาปปไปได้นะครับนะก็สำหรับคู่นี้ผมมองว่า มุมเสมอก็มีครับถ้าเสมอกันอาจจะเสมอแบบมีสกอร์หรือ ถ้ามีผู้ชนะผมก็เอียงไปที่อตาลันตานะครับด้วยราคาที่เป็นต่อกว่าแล้วก็ปรับน้ำลดลงเหลือ 1.78 คือคู่นี้เป็นบอล3หน้าครับนะคือมีโอกาส ทำประตูได้และมีโอกาสเสียประตูทั้ง2ทีมเพราะ ดูจากสถิติเห็นไหมครับทั้ง2ทีมตรงนี้นะฮะมียิงได้และเสียประตู มียิงได้และเสียประตูทั้ง2ทีมเลยเพราะฉะนั้นแล้ว อัตราการเกิดประตูก็สูงตามไปด้วยนะครับนะดูราคาสูงต่ำนะครับนะ ราคาเปิดมาที่2ลูกครึ่งครบ3จ่ายน้ำ 1.75 จ่าย ฝั่งสูงนะครับ 1.75 แล้วก็จ่ายฝั่งต่ำ 2.05 ปัจจุบันไหลขึ้น3ลูกแต่น้ำก็ยัง อยู่ที่ 1.85 ไม่เต็มด้วยซ้ำนะครับฝั่งสูงใช่ไหมฮะนะแล้วก็ปรับน้ำ ฝั่งต่ำเหลือ 1.95 นะเพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่าคู่นี้เป็นบอลราคา3หน้าซึ่งมีโอกาสประตูจากทั้งสองฝั่งเพราะฉะนั้นแล้ว VIP วันนี้นะครับนะผมให้ไปที่นะครับสกอร์สูงแรกคู่ฟิออเรนติน่า U19 หรือฟิออเยาวชน รอราคา1หรือ 0.75 ลงมาถ้าครึ่งแรกไม่มาให้ย้ำครึ่งหลังทันทีนะครับจากการวันนี้ ท่านใดสนใจเข้ากลุ่ม VIP ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายและต้องการบทวิเคราะห์ฟุตบอลเอาไว้ลงทุนในแต่ละวันจากผมจากทีมงานเสือหรือแม้แต่กระทั่งแอดมินนะครับนะ ให้แอดไปที่ @45over ที่เดียวเท่านั้นนะครับกลุ่มฟรีจริงๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับย้ำอีกครั้งสนใจเข้ากลุ่ม VIP ฟรีแอดไปเลยครับแอดที่4 @45over ที่เดียวเท่านั้นแล้วบอกว่ามาจากช่องลงเป็นยิงนะครับท่านจะได้เข้ากลุ่ม VIP ฟรีทันทีจากกันวันนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ